การเปลี่ยนแปลงของสารโดยการเปลี่ยนสถานะของน้ำ สวัสดีครับน้องๆ ยินดีต้อนรับเข้าสู่คาบเรียนวิทยาศาสตร์ครับ หลังจากที่เราเรียนเรื่องการแยกสารกันไปแล้ว ในวันนี้เราจะมาศึกษาเรื่องการเปลี่ยนแปลงของสารกันบ้างนะครับ แต่ก่อนที่จะไปเริ่มคาบเรียน หากน้องๆ คนไหนต้องการจะทบทวนความรู้เดิมก่อน ก็กดปุ่มกิจกรรมได้เลยนะครับ น้องๆ ยังจำกันได้หรือเปล่าครับ ว่าเราสามารถจำแนกสมบัติของสารออกได้เป็น2ชนิด คือ สมบัติทางกายภาพกับสมบัติทางเคมี และแน่นอนครับ ถ้าหากเรานำสมบัติของสารมาเป็นเกณฑ์ ก็จะสามารถแบ่งการเปลี่ยนแปลงของสารออกได้เป็น2ชนิด เช่นกันคือ การเปลี่ยนแปลงทางกายภาพ และการเปลี่ยนแปลงทางเคมีครับ โดยความหมายแล้วการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพก็คือ การเปลี่ยนแปลงที่ทำให้สมบัติทางกายภาพของสารเปลี่ยนไป การเปลี่ยนแปลงชนิดนี้ องค์ประกอบภายในของสารจะยังคงเหมือนเดิมนะครับน้องๆ ส่วนการเปลี่ยนแปลงทางเคมี คือการเปลี่ยนแปลงที่ทำให้สมบัติทางเคมีของสารเปลี่ยนไป หรือพูดง่ายๆก็คือการเปลี่ยนไปเป็นสารใหม่นั่นเองครับ รู้ถึงความหมายของการเปลี่ยนแปลงของสารทั้งสองชนิดกันไปแล้ว คราวนี้เรามาลองทำกิจกรรมจำแนกการเปลี่ยนแปลงของสารกันดีกว่านะครับ โดยให้น้องๆนำภาพที่กำหนดให้มาใส่ให้สัมพันธ์กับลักษณะการเปลี่ยนแปลงครับ
ใช่แล้วค่ะ
เก่งมากครับ
เก่งมากค่ะ
เก่งมากครับ
เยี่ยมไปเลยค่ะ
ถูกต้องครับ จากกิจกรรมจำแนกการเปลี่ยนแปลงของสาร น้องๆจะเห็นได้ว่าการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพจะแบ่งออกได้เป็น2ชนิดคือ การเปลี่ยนสถานะของสารกับการละลายของสารใช่ไหมครับ ส่วนการเปลี่ยนแปลงทางเคมีนั้นจะมีอยู่เพียงชนิดเดียวก็คือ การเกิดปฏิกิริยาเคมี ซึ่งในคาบเรียนนี้เราจะมาเริ่มศึกษากันที่หัวข้อการเปลี่ยนสถานะของสารกันก่อนครับ หากใช้สถานะเป็นเกณฑ์เราจะสามารถจำแนกสารออกได้3ชนิดนะครับน้องๆ คือของแข็งของเหลวและแก๊สครับ สถานะของสารเป็นสิ่งที่สามารถเปลี่ยนแปลงได้นะครับน้องๆ แต่การที่เราจะเปลี่ยนแปลงสถานะของสารได้นั้นจำเป็นต้องใช้ตัวช่วยครับ มีน้องๆคนไหนทราบบ้างครับ ว่าสิ่งที่สามารถเปลี่ยนแปลงสถานะของสารได้นั้นคืออะไร ให้น้องๆกดเลือกคำตอบที่คิดว่าถูกต้องได้เลยครับ
ถูก
ในการเปลี่ยนแปลงสถานะของสารนั้นเราจำเป็นจะต้องใช้การเพิ่มและการลดอุณหภูมิเข้ามาช่วยครับ โดยการเปลี่ยนสถานะของสารจากของแข็งเป็นของเหลวจะเกิดขึ้นก็ต่อเมื่อเราเพิ่มอุณหภูมิให้สารครับ และถ้าหากเราเพิ่มอุณหภูมิให้สารต่อไปเรื่อยๆก็จะทำให้สารเปลี่ยนสถานะจากของเหลวเป็นแก๊สครับ ในทางกลับกันหากเราลดอุณหภูมิลงสารก็จะสามารถเปลี่ยนสถานะจากแก๊สกลายเป็นของเหลวได้และหากเราลดอุณหภูมิลงไปเรื่อยๆสารก็จะเปลี่ยนสถานะจากของเหลวเป็นของแข็งครับ
โดยการที่สารเปลี่ยนสถานะจากของแข็งเป็นของเหลวนั้น เราจะเรียกว่าการหลอมเหลว และเราจะเรียกสารที่เปลี่ยนสถานะจากของเหลวไปเป็นแก๊สว่าการระเหย ส่วนการที่สารเปลี่ยนสถานะจากแก๊สเป็นของเหลวก็คือการควบแน่น และการที่สารเปลี่ยนสถานะจากของเหลวเป็นของแข็งก็คือการแข็งตัวครับ
เรียนเนื้อหากันไปแล้วคราวนี้เรามาทำกิจกรรมเพื่อพิสูจน์ว่าการเพิ่มและการลดอุณหภูมิมีผลต่อการเปลี่ยนแปลงสถานะของสารกันบ้างนะครับน้องๆ อุปกรณ์ที่ต้องใช้ในกิจกรรมนี้ก็คือน้ำแข็งบีเกอร์และเทอร์โมมิเตอร์ครับ เตรียมอุปกรณ์ครบแล้วก็มาเริ่มทำกิจกรรมกันเลยนะครับขั้นตอนแรกน้องๆต้องใส่น้ำแข็งลงไปในบีเกอร์ครับจากนั้นนำเทอร์โมมิเตอร์มาจุ่มลงในบีเกอร์เพื่อวัดอุณหภูมิ ต่อมาให้น้องๆนำบีเกอร์ที่มีน้ำแข็งขึ้นไปตั้งไฟโดยใช้ตะเกียงแอลกอฮอล์ครับแล้วก็นำเทอร์โมมิเตอร์ไปจุ่มประมาณ2นาทีอย่าลืมสังเกตการเปลี่ยนแปลงด้วยนะครับ สุดท้ายก็รอให้น้ำเดือดครับจากนั้นก็นำเทอร์โมมิเตอร์จุ่มลงในบีเกอร์อีกครั้งและสังเกตการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นด้วยครับ ให้น้องๆนำผลการศึกษาที่สังเกตได้มาใส่ในตารางบันทึกผลการศึกษาเมื่อบันทึกเรียบร้อยแล้วก็กดปุ่มเฉลยเพื่อตรวจสอบคำตอบได้เลยครับ จากกิจกรรมนี้เราสามารถสรุปได้ว่าน้ำแข็งมีสถานะเป็นของแข็งเมื่อเพิ่มอุณหภูมิน้ำแข็งจะเปลี่ยนเป็นน้ำซึ่งมีสถานะเป็นของเหลวและเมื่อเพิ่มอุณหภูมิขึ้นเรื่อยๆจนถึงจุดเดือดน้ำจะเปลี่ยนเป็นไอน้ำซึ่งมีสถานะเป็นแก๊สครับ ในลำดับต่อไปจะเป็นการสรุปเนื้อหาทั้งหมดที่ได้เรียนในคาบเรียนนี้ครับเมื่อเพิ่มอุณหภูมิแก่สารในสถานะของแข็งจะทำให้ของแข็งหลอมเหลวกลายเป็นของเหลวและเมื่อเพิ่มอุณหภูมิแก่ของเหลวจะทำให้ของเหลวกลายเป็นแก๊ส ในทางกลับกันเมื่อลดอุณหภูมิของสารในสถานะแก๊สลงจะทำให้แก๊สควบแน่นกลายเป็นของเหลวและเมื่อลดอุณหภูมิของเหลวลงอีกจะทำให้ของเหลวกลายเป็นของแข็งได้ครับ เวลาของคาบเรียนวิทยาศาสตร์ก็ใกล้จะหมดลงแล้วนะครับน้องๆ แต่ก่อนจากกันวันนี้เรามาทำแบบฝึกหัดใช้เดี่ยวเพื่อเป็นการทดสอบความเข้าใจในบทเรียนกันก่อนดีกว่าครับ การที่น้ำแข็งซึ่งมีสถานะเป็นของแข็งเมื่อโดนความร้อนแล้วกลายเป็นน้ำซึ่งมีสถานะเป็นของเหลว การเปลี่ยนแปลงนี้จะเป็นการเปลี่ยนสถานะของสารครับ เมื่อเราเพิ่มอุณหภูมิแก่สารในสถานะของแข็งจะทำให้ของแข็งหลอมเหลวกลายเป็นของเหลวและเมื่อเราเพิ่มอุณหภูมิแก่ของเหลวจะทำให้ของเหลวกลายเป็นแก๊สครับ เมื่อเราลดอุณหภูมิของสารในสถานะแก๊สลงจะทำให้แก๊สควบแน่นกลายเป็นของเหลวและเมื่อเราลดอุณหภูมิของเหลวลงอีกจะทำให้ของเหลวกลายเป็นของแข็งได้ครับ การถนอมอาหารโดยการตากแห้งเป็นประโยชน์จากการเปลี่ยนสถานะของน้ำครับเพราะว่าในอาหารจะมีน้ำเป็นส่วนประกอบอยู่เมื่อโดนความร้อนจากดวงอาทิตย์ น้ำในอาหารก็จะระเหยออกไปทำให้เราสามารถเก็บรักษาอาหารไว้ทานได้นานขึ้นครับ การผ่าไม้มาทำฟืนเป็นการเปลี่ยนรูปร่างของสารเท่านั้นนะครับน้องๆเพราะว่าไม้ที่มีสถานะเป็นของแข็งหลังจากถูกผ่าให้เล็กลงแล้วก็ยังคงสถานะเป็นของแข็งอยู่ครับ คาบเรียนของเราก็หมดเวลาลงแล้วแหละครับน้องๆแต่สาระดีๆเกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงของสารยังมีให้ติดตามกันต่อในคาบเรียนหน้านะครับสำหรับวันนี้คงต้องลาไปก่อนแล้วสวัสดีครับ